เอ้าแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวไปทางไหนเนาะนี่เนาะ
เราไปอยู่ตัวเราไปตลาด
โอ้ บ่ได้กินแล้วเนาะ
เออมาเช้าไปไปหาเจ้าอยู่บ้านอยู่ว่าสิเอาบักทั่วมาตำก็บ่เห็นว่า
โอ้ยพาหลานไปออกเหล้าตัวพูนอยู่อั่นวัดทั้งบึงกาฬพุ่น
เอาไปไปออกเรา
อืม
แล้วเป็นจังได๋บัดนี้ออกได้อยู่บ่
ห่วยไปมาแล้วได้กินซื่อๆก็หากทางออกเจ้าว่า
ปาด
ศักดิ์สิทธิ์คักคือหยังนี่วัดนั่นหั่น
ก็แน่นอนแต่ว่า ออกได้จะฮีดติบ่
เออ
ปาดได้กินเหล้าได้ซื้อกัน
หากไล่ออกเลย
ปาดคือโพดแท้ ห่วย ข้อยจะพาเมียข้อยไปก็น่าสั่น
เอ้า เจ้าสิพาเมียเจ้าเพชรอีหยังวัดนั่นมันออกตะเหลาเมียเจ้าบ่ได้กินเหล้าบ่แม่นบ่
เออ แต่ว่า สิพาเราไปออกจมนี่นะ
ได้การเลยแล้ว ฮะ พาเราไปออกจม
เออ
เฮ้ย
แนวเศร้ากะจมแรงกะจมเนาะ เรื่องเก่าๆเรื่องแก่ๆมันนั่นมันขุดขึ้นมาเว้าซุมื้อซุมื้อแหม ข้อยสิไปมันสาบานนี่นะ กันกลับมาแล้วก็มันยังเว้าอีกอยู่หั่นข้อยสิมันหักทางออกคือเจ้าว่าน่ะเดี๋ยวนี้